สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคม EP หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ The Devil เข้ามานะครับไพ่ Devil ใบนี้เป็นภาพของสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นไอศครีมแล้วเหมือนกับรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะรู้ว่ามันทำร้ายร่างกายแต่ก็ยังจะสนใจยังอยากจะกินมันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ Devil ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมคนรักของเราเนี่ยรู้ว่าเขาทำร้ายเรารู้ว่าเขาทำผิดกับเราเนี่ยแต่ก็ยังรักเขายังห่วงใยเขายังทำดีกับเขาต่อนะครับยังต้องการเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นไพ่ Devil ก็เหมือนกันมันเหมือนกับความรู้สึกที่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณรักเขาเหมือนกับหวังว่าสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันร้ายๆสิ่งที่มันทำร้ายกันเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปแล้วจะเหมือนกับมันจะกลายเป็นความสุขเหมือนกับการกินไอศครีมนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Devil ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณอาจจะมองว่าเขาทำร้ายคุณหรือใครถูกโกหกถูกนอกใจหรือถูกทำผิดศีลหรือใครก็ตามรู้สึกเหมือนกับยังต้องการเขาอยู่ไหมแม้ว่าเขาก็มีคนอื่นแล้วว่าเคยต้องการเขาอยู่ไหมหรือว่ายังอยากให้เขากลับมาทำดีกับเราหรือรักเราเหมือนเดิมไหมทั้งที่เขานอกใจหรือโกหกเรา เพราะฉะนั้นไพ่ Devil ใบนี้ว่ามันเหมือนกับเป็นความเชื่อว่าไอศครีมอะแม้ว่ามันกินแล้วมันจะไม่ดีต่อร่างกายหรือมันจะอ้วนยังไงก็ตามแต่มันก็ทำให้เรามีความสุขหรือยิ้มได้ก็เหมือนกับความรักที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีกับใครสักคนหนึ่งแหละ นะครับรู้ว่าเขาไม่ดีทำไมถึงยังรักทำไมถึงยังรอก็เพราะไพ่ใบนี้บอกว่ามันเคยมีสิ่งดีๆที่เรารู้จักมันตั้งแต่เด็กคุณอาจจะรักกันมานานคุณอาจจะรู้จักกันมานานนะครับแล้วมีไพ่ใบต่อมาเนี่ย เป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Pentacles หรือว่าไพ่6เหรียญมันเหมือนกับสิ่งที่เราให้เขามานานและสิ่งที่เหมือนกับหยอดกระปุกอะเรารู้จักกันตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไร นะครับตอนแต่ที่เหลือเหมือนกับเราไม่มีอะไรเลยเราร่วมสร้างกันมาเพราะฉะนั้นไพ่ Six of Pentacles หรือไพ่6เหรียญคือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเอาเงินเนี่ยช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณอาจจะช่วยเหลือเขาเรื่องปัจจัยภายนอกการรักการดูแลการเยียวยาการห่วงใยเขาหรือช่วยเหลือเขาตลอดเลย support เขาตลอดเลยคุณเลยเหมือนกับผูกพันกับเขามากแหละหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าในการที่คุณเนี่ยบริจาคนะครับให้อาหารการกินเขาดูแลเขาให้ความรักให้หัวใจเขาหรือพยายามดูแลเขาตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นคบกันมาแรกๆแต่ตอนที่เราเริ่มต้นมันวัยหนุ่มสาวหรือว่าตอนไม่มีอะไรกันอ่ะอาจจะผ่านการคบกันมาอย่างยาวนานผ่านคบกันมาตั้งหลายปีก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่6เหรียญกับ The Devil ใบนี้ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณคงรู้สึกเหมือนกับเรารักเขาด้วยความจริงใจเราเชื่อนะว่าวันนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปวันนี้เขาอาจจะทำผิดต่อเราวันนี้อาจจะมีการทะเลาะกันโกหกผิดศีลผิดธรรมกันไปเขาคิดว่าเราเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะทำไปเพราะ Devil ทำไปเพราะอาจจะเหมือนกับปีศาจซาตานสิงเขาหรือเพราะอารมณ์หรือเพราะความหลง หรือว่าการหลงผิด นะครับเพราะเราเชื่อมาตลอดว่าไพ่6เหรียญน่ะเราเชื่อในสิ่งที่เราทำลงไปด้วยการช่วยเหลือเขาการเห็นเขาแล้วเหมือนกับครั้งหนึ่งเขาเคยไม่มีอะไรครั้งหนึ่งเขาเคยเหมือนกับ นะครับต้องการเราครั้งหนึ่งเขาเคยเหมือนกับเอื้อมมือมาขอความรักจากเราเราก็ให้เขาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นความรักความดีที่ชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยมอบให้คนที่คุณรัก มันยังคงอยู่มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณน่ะอาจจะเหมือนกับไปช่วยเหลือเขาเยอะไปดูแลเขาเยอะทำดีกับเขาเยอะอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกนะครับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปัจจัยภายนอกที่เขายังหลงไหลที่เขายังสนใจคุณอยู่อาจจะเป็นหน้าตานะครับหรือการที่เป็นกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับแต่ไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าไพ่ Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วย ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์วันเกิดเห็นไหมครับที่มีกลุ่มคนมากมายที่มีความสุขร่วมกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าเหมือนกับคุณหลายๆความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับคุณอยู่เขามานานผ่านระยะเวลาผ่านการครบรอบคุณอาจจะจำวันเดือนปีเกิดของกันและกันได้นะครับคุณอาจจะเคยมีความสุขร่วมกันมาก่อน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับทั้งหมดทั้งมวล3ใบนี้ มันคือการที่เขาอาจจะทำอะไรที่มันผิดพลาดไปทำอะไรที่มันหลงผิดไปนะครับแต่การที่เขากลับมาคุยกับคุณหรือกลับมาสนใจคุณหรือกลับมาติดต่อคุณเนี่ยเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่คุณเนี่ยเคยซื้อของขวัญเคยให้ความสำคัญนะครับเหมือนงานวันเกิดเนี่ยคุณเคยให้ความสำคัญจากเขาคุณเคยช่วยเหลือเขาคุณเคยดูแลเขาแล้วคุณให้ความสำคัญกับเขามาตลอดเขาอาจจะมีความรักกับคนอื่นเขาอาจจะมีการนอกใจหรือโกหกหรือทะเลาะคุณไปหรือมีการหลงผิดกับคุณไปแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาหาคนที่ให้ความสำคัญเขามากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นหมดทั้งหมดไพ่3ใบนี้คือการที่เหมือนกับผมทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยอาจจะมีการหลงผิดการนอกใจการโกหกหลอกลวงคุณหรือทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์กับคุณแต่สุดท้ายที่เขากลับมาเนี่ยเพราะกลับมาเพราะเหมือนกับคุณให้ความสัมพันธ์กับเขา แต่สิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Six of Pentacles หรือไพ่6เหรียญ สิ่งที่คุณให้เขาไปคุณให้เหมือนกับหวังว่าเขาจะสำนึกหวังว่าเขาจะเข้าใจหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่ามัน นะครับอยากให้เขาจำได้ว่าตอนนี้เขาไม่มีอะไรอ่ะเรายืนอยู่เคียงข้างเขานะอยากให้เขาจำได้ว่าวันที่เขาเริ่มต้นคบกับเราแรกๆวันที่เขาต้องการเราวันที่เขารักเราเนี่ยนะครับเขาเคยรักเราต้องการเรามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาครับ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit ใบนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานอนอยู่ที่อ่างน้ำแล้วเหมือนกับปล่อยให้เป็นเวลาปล่อยให้เรื่องราวเนี่ยมันเปลี่ยนมันผ่านพ้นไปมันเหมือนกับลืมเรื่องราวทุกอย่างไปอ่ะ เพราะฉะนั้น The Hermit ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณก็มักจะทุ่มเทมากๆมักก็จะให้สุดหัวใจมักก็จะให้เขาเต็มที่เลย แต่เมื่อเขาไล่ไปแล้วเมื่อเขาไม่ต้องการเมื่อเขาโยนทิ้งขว้างมันไปเองเนี่ย เราก็อยากจะบอกเขาว่า The Hermit อะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยถามว่าอยากจะบอกเขาว่ายังไงหมายความว่าเราอยากจะบอกว่ามันนานไปแล้วกว่าเราจะกลับไปเจ็บอีกตอนนี้เราเริ่มอยู่ได้แล้ว นะครับตอนนี้เริ่มไม่อยากจะกลับไปเจอเรื่องราวที่มันเหมือนกันอะไรกันมาตั้งเยอะในเมื่อตอนที่เราให้เขาตอนที่เรารักเขาแล้วเขาไม่เห็นคุณค่ามันแล้วเขาเป็นฝ่ายทิ้งมันไปอ่ะเราก็อาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดเราหายดีแล้วถ้าเกิดเราอยู่ได้แล้วถ้าเกิดเราเลิกกันมานานแล้วหรือเดินห่างกันไปแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้สนใจแล้วว่าต้องกลับไปเจ็บเริ่มกลับมาอยู่ได้เริ่มกลับมามีความสุขเริ่มกลับมาแคร์ตัวเองแล้วเพราะฉะนั้น The Hermit ในที่นี้เนี่ย มาบอกชาวราศีเมถุนท่านว่าไพ่9ถ้วยกับ6เหรียญ คนรักคุณเนี่ยเหมือนกับต้องการคุณก็ต่อเมื่อคุณหายไป ต้องการคุณก็ต่อเมื่อเขาเหมือนกับหาคุณไม่เจอหรือคุณอาจจะเหมือนกับลืมเขาแล้วเหมือนกับคุณทำใจได้แล้วเขาถึงกลับมาต้องการคุณแต่วันที่คุณเป็นไพ่6เหรียญวันที่คุณทุ่มเทเขาหมดหัวใจวันที่คุณรักเขาเนี่ยเขากลับไปสนใจคนอื่นเขาอาจจะมีการหลงผิดเป็นไพ่ The Devil เข้ามา เขาอาจจะทำร้ายคุณด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือการหลงผิดหรือการทำอะไรที่มันนอกใจผิดศีลผิดธรรมกับคุณไป เพราะฉะนั้น The Hermit ในที่นี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณอาจจะผ่านพ้นมาแล้วผ่านพ้นเหตุการณ์ที่มันร้ายๆผ่านพ้นเหตุการณ์ที่มันแย่ๆแล้วคุณอาจจะอยู่ได้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่กลับไปทางเดิมก็เพราะอะไรไพ่ขึ้นมา The Sun The Sun หมายความว่าอะไรคุณอาจจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ยพอเราไม่มีเขาแล้วเนี่ยพอเราออกมาจากความเจ็บปวดแล้วเนี่ยพอเราออกมาจากความทุ่มเทแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียทองไม่ต้องไปนั่งจดจำวันสำคัญไม่ต้องให้ความสำคัญกับใครนะครับแล้วมีไพ่ขึ้นมาว่า The Sun อีก หมายความว่าคุณพบแสงสว่างในชีวิตว่าเอ้ยคนที่เขาเป็นครอบครัวกับเราเนี่ยคนที่เขาอยากจะมีเราในชีวิตหรืออยากจะรักษาเราไว้เนี่ยเราหยิบยื่นสิ่งดีๆหยิบยื่นเงินทองหยิบยื่นของกินให้กับใครเนี่ยเขาก็หยิบยื่นของกินหยิบยื่นการสร้างครอบครัวกลับคืนมาหาเรา เพราะฉะนั้นไพ่ The Sun ในที่นี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนให้ท่านว่าถ้าเกิดใครเลิกกับคนรักไปไม่เกิน1ปีเนี่ยโอเคมันมีไพ่ The Sun เข้ามาเขาอาจจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมาเห็นคุณค่านะครับเขาจะกลับมาเหมือนกับเห็นความสำคัญของคุณแต่เกิดใครเลิกไปเกิน1ปีแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมา The Sun น่ะชาวราศีเมถุนท่านทั้งหมดทั้งมวลทำนายเลยว่าคุณจะหลุดพ้นจากมันและเจอสิ่งที่มันเป็น The Sun หมายความว่าความอบอุ่นความเข้าใจที่ดีกว่า นะครับการเป็นครอบครัวการที่หยิบยื่นสิ่งดีให้แก่กันมากกว่าการที่เป็นไพ่ Devil นะครับหยิบยื่นของกินที่ดีๆให้เขาไปหยิบยื่นสิ่งดีให้เขาไปเนี่ยแต่เขากลับทำร้ายเรามองเราเป็นทางผ่านนะครับมองเราเป็นตัวเลือกบ้างหรือทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมกับเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า King of Cup หรือว่าพระราชาถือถ้วย เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขากลับมาดูแลลูกกลับมาดูแลเด็กๆเป็นผู้ชายที่อบอุ่นเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีนะครับถ้าเกิดใครเลิกไปเกิน1ปีผมขอทำนายดวงชะตาเลยว่าตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับจนถึงปลายปีนี้ทั้งปีเนี่ยคุณอาจจะพบเจอผู้ชายดีๆเข้ามาแล้วคุณอาจจะพบเจอคนความอบอุ่นหลุดพ้นจากไพ่ Devil The Hermit นะครับหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันทำร้ายเราหยุดจากการที่เหมือนกับไปอยู่กับสิ่งที่มันเหมือนกับรู้ว่าทำร้ายเราแต่ก็ยังรักเขาอยู่แบบนั้นน่ะคุณอาจจะเหมือนกับกลายเป็นคนที่อยู่ได้แล้วคุณอาจจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับชินชากับความเจ็บปวดจนกลายเป็นเหมือนกับพบเจอแสงสว่างพบเจอความห่วงใยพบเจอความเข้าใจพบเจอความอบอุ่น เพราะฉะนั้นไพ่ King of Cup ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณมีโอกาสที่จะพบเจอผู้ชายดีๆความรักผู้หญิงดีๆที่อยากจะเหมือนกับเข้ามาดูแลเข้ามาสร้างความอบอุ่นเข้ามาเข้าใจคุณอาจพบเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรคือคนที่พร้อมจะดูแลพร้อมจะปกป้องเราพร้อมจะเหมือนกับหยิบยื่นสิ่งดีๆกับเรากลับคืนมานะครับไม่ใช่ว่าห่างกันไปเนี่ยนะครับได้เงินได้ทองแล้วได้สิ่งดีๆได้ความรักจากเราไปแล้วเนี่ยก็เป็นไพ่เก้าถ้วยทำเหมือนกับลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันทำเหมือนกับลืมไปแล้วว่าเราเคยเป็นคนสำคัญของกันและกัน เพราะฉันทำนายเลยครับถ้าเกิดคนรักเก่านะครับถ้าเกิดเลิกไม่เกิน1ปีเนี่ยเขาจะกลับมาห่วงใยคุณจะกลับมาเคลียร์คุณจะกลับมาคืนดีกันเพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยให้ความสำคัญกับเขาเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นไพ่6เหรียญคอยช่วยเหลือเขาตอนที่เขาลำบากเสมอเลยหรือคอยช่วยเหลือเขาตอนที่เขาไม่มีใครเสมอหรือตอนที่เหมือนกับตอนที่เขาไม่มีเหมือนกับผู้คนขอทานเนี่ยเหมือนเขาไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเขามักจะนึกถึงคุณตอนที่คุณหายไปนั่นเอง นะครับชาวราศีเมถุนเป็นการทำนายแบบนี้ นะครับมาดูไพ่แนะนำแล้วก็การทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Six of Wands ถ้าทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหรือการแนะนำว่าถ้าเกิดใครเลิกไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ยเราควรจะทำยังไงต่อความสัมพันธ์แบบนี้ควรจะไปต่อไหมหรือควรจะเดินหน้าไหมควรจะเดินไปทางไหนดีไพ่6ไม้เท้าใบนี้ว่าควรจะพยายามนิดนึงควรจะอดทนก่อนถ้าเกิดใครเลิกกันไปไม่เกิน6เดือนนะครับถึง1ปีเนี่ยนะครับให้คุณพยายามในกรณีที่เกิน6เดือนเนี่ยพยายามอดทนในการรอเขาก่อนว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่ากลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อเราหรือเปล่ากลับมาแคร์เราหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการทักทายในช่วงวันเดือนปีเกิดเราหรือเปล่าเห็นวันครบรอบเห็นวันสำคัญเห็นครอบครัวสำคัญกว่าหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้น6ไม้เท้าที่นี้เกิดว่าเขากลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยหรือกลับมาแล้วเนี่ยทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุนหลายๆท่านเลยว่า6ไม้เท้า นะครับเราควรจะเดินหน้าด้วยกันเราควรจะเหมือนกับไปด้วยกันต่อเราควรจะเหมือนกับเฝ้ารอเขาก่อนแล้วขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครเริ่มไม่เกิน6เดือนเนี่ยถึง1ปีเนี่ยคนรักของคุณจะกลับมาอะไรกลับมาเป็นคนเดิมกลับมาเป็นความอบอุ่นกลับมาเคลียร์ปัญหากลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดในสิ่งที่เขาทำไม่ดีในสิ่งที่เป็นไพ่เดวิลในสิ่งที่มันทำมาแล้วให้การทำผิดศีลทำผิดธรรมนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Hierophant นะครับ Hierophant หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่มันด้านดีๆนะครับการสิ่งที่ถูกต้องศีลธรรมนะครับความสัมพันธ์ที่มันคบกันมาอย่างยาวนานความสัมพันธ์ที่มีการแต่งงานการสร้างครอบครัวการมีลูกกันเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเนี่ยจะมีความรู้สึกที่ว่าคุณจริงใจกับเขาคุณเชื่อใจเขามาตลอดคุณทำแต่สิ่งดีๆให้คนที่คุณรักมาตลอด เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเกิดเขาเป็นคู่ของคุณเนี่ยภายใน6เดือนที่เลิกกันไปหรือไม่เกิน1ปีนะครับขอทำนายเลยว่าเขาจะกลับมาถ้าเขาเป็นคู่คุณแต่เกิดเขาไม่ใช่คู่คุณเนี่ยภายใน6เดือนถึง1ปีเนี่ยความรักครั้งนี้คุณก็จะหลุดพ้นจากมันเป็นไพ่ The Sun เข้ามานะครับคุณก็จะหลุดพ้นจากมันกลายเป็นเหมือนกับพบเจอความรักที่เป็นคู่แท้เป็นคู่ที่ดีกว่าเป็นคนที่ดีกว่าเดิมพบเจอความอุ่นความเข้าใจนะครับผ่านเหตุการณ์ที่มันแย่ๆผ่านเหตุการณ์ที่มันไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าสิ่งนี้มันเหมือนกับสิ่งคุณได้สิ่งที่คุณต้องการอ่ะคุณได้สิ่งที่คุณภาวนาสิ่งที่คุณเหมือนกับ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถือกระดาษเห็นไหมครับแล้วก็จดข้อความมาให้กับผู้หญิงคนหนึ่งเลือกให้ เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของการที่เหมือนกับคุณอาจจะพบเจอคนที่เขาอยากจะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้คนดีๆที่เขาอยากจะเหมือนกับเข้ามาเหมือนกับแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์อยากจะศึกษาคุณอยากจะเข้ามารู้จักคุณอยากจะเข้ามาด้วยความจริงใจ นะครับชาวราศีเมถุนท่านถ้าเกิดคุณหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีนะครับขอทำนายเลยว่าค่อนข้างจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาแล้วต่อจากนี้ไปจะเหมือนกับหลุดพ้นจากความไม่ดีความเลวกลายเป็นพบเจอคนดีๆความอบอุ่นความสบายใจความเข้าใจนะครับมากกว่าเดิมถ้าเกิดคนรักกลับมาก็จะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาเป็นคนรักที่ดีเป็นครอบครัวที่อบอุ่น นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาตำแหน่งที่9เป็นการทำนายดวงชะตาในเดือนสิงหาคมแล้วก็การแนะนำถ้ากรณีที่คนรักของคุณกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกันเนี่ยไพ่ Temperance เข้ามาเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนที่กำลังเทน้ำนะครับไปให้กับผู้ชายคนนี้กินแล้วก็เหมือนกับทำอาหารให้ผู้ชายคนนี้กินแต่ผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขายังทำตัวไม่ถูก เพราะฉะนั้นไพ่ Temperance คือการปรับ balance คือการแนะนำในเดือนชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมว่า อยากให้คุณเนี่ยค่อยๆคุยกันค่อยๆเหมือนกับปรับ balance กันเขากลับมาจะกลับมาด้วยความเฉยๆก็จะกลับมาเพราะเจอปัญหาอาจจะกลับมาเพราะเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนขอให้คุณเป็นคนเดิมที่เหมือนกับให้ใครไปให้ความรักจากคนรักคุณไปเนี่ยหรือให้ความรักกับคนรักคนไหนก็ตามหรือความรักครั้งใหม่ของคุณก็ตาม ให้ไปด้วยความจริงใจให้ไปแล้วเหมือนกับค่อยๆศึกษาเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในความดีต่อไปและสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณเอง เพราะฉะนั้น Temperance ใบนี้ว่าไพ่ของคุณเนี่ยดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเดินหน้าในการที่จะพบเจอคู่รักคู่แท้หรือคนรักเนื้อคู่ของคุณที่หายไปเนี่ยกำลังจะกลับคืนมาแล้วแต่เพียงแต่คุณเนี่ยต้องค่อยๆคุยค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆปรับ balance ค่อยๆเรียนรู้กันใหม่ค่อยๆทำกันใหม่ ในช่วงของเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาจนถึงปีนี้ทั้งปีเลยนั่นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายนะผมเป็นไพ่ขึ้นมานะครับเป็นไพ่ Three of Cups หรือไพ่3ถ้วย ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนเลยท่านว่าไพ่3ถ้วยหมายความว่าอะไรบทสรุปความรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดมีคนรักที่นอกใจกันไปหรือมีคนอื่น นะครับหรือเลิกลากันไปเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะมีคนอื่นมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นมากกว่าเราแต่สุดท้ายเนี่ยไพ่3ถ้วยบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาในการที่เขามองรู้เลยว่าใครคนที่คุยกับเขารู้เรื่องใครคนที่เหมือนกับคุยกับเขาเข้าใจเขามากที่สุดใครคือคนที่คบกับเขาแล้วเหมือนกับเป็นความสุขนะครับจริงใจกับเขาช่วยเหลือเขามาตลอด มันคือบทสรุปความรักของคุณที่คุณต้องเจออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเขาไม่เลือกคุณล่ะแต่ถ้าเกิดเขาเลือกไปคนอื่นมากกว่าถ้าเกิดเขารักคนอื่นมากกว่าเขาหายไป6เดือนถึง1ปีแล้วล่ะใครก็ตามรู้สึกว่าเออเรา6เดือนพอแล้วไม่ต้องเห็นต้อง1ปีเลย ก็ได้เช่นกันจะมีคนดีๆเข้ามาให้คุยแบบเพื่อนจะมีคนดีๆเข้ามาให้รู้จัก นะครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณที่มันแย่ๆความรักของคุณที่มันหลุดพ้นไปความรักของคุณที่เกิดคุณเจอคนเลวๆเนี่ยหรือคนที่มันไม่ดีเนี่ยแล้วเขาทิ้งคุณไปเนี่ย นะครับคุณอย่าไปเสียใจอย่าไปเสียดายในสิ่งที่คุณรักใครสักคนหนึ่งหรือช่วยเหลือเขามาตั้งนานเพราะถ้าเกิดคุณไม่เคยเจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย นะครับต้องขอบคุณที่เราหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วมาเจอสิ่งที่ ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับความสัมพันธ์ที่มันถูกต้องความสัมพันธ์ที่มันเท่าเทียมความสัมพันธ์ที่มันเป็นไพ่ The Sun เนี่ย การหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นเกิดเจอคนไม่ดีแล้วเขาทิ้งเราไปเนี่ยเราต้องขอบคุณเขานะที่เขาทิ้งเราไป นะครับเพราะถ้าเกิดเขากลับมาเขาต้องหาอะไรที่ต้องเป็นฝ่ายเสียใจฝ่ายเสียดาย นะครับเพราะคนที่รักเราจริงคนที่เป็นศีลเสมอกันหรือเป็นคนเนื้อคู่เราจริงเนี่ยนะครับมันจะต้องเหมือนกับอยากจะรักษาอยากจะดูแลอยากจะเข้ามาหาเราอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่เห็นคุณค่าในสิ่งดีที่เราให้กับเขาไปเหมือนกับให้6เหรียญนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีเมถุนหลายๆท่านว่า The Tinderbox Soldier Ambition ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าเหมือนกับให้คุณเนี่ย เชื่อในความสัมพันธ์นะครับเชื่อในความอดทนเชื่อในความพยายามความทะเยอทะยานของคุณนะครับขอให้คุณเป็นเหมือนกับต่อให้เราเจ็บต่อให้เราร้องไห้แค่ไหนก็ตามอ่ะอยากให้คุณอดทนเอาไว้เชื่อว่าในสิ่งที่มันเปิดกล่องอันเนี้ยใบละปุ๊บเนี่ยหรือเปิดใจคุยกันแล้วเนี่ยหรือเปิดใจเข้าใจกันแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิดใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปค้นหาหัวใจ เขาจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้หรือชาวราศีเมถุนคนนี้แหละคือคนที่เหมือนกับรักเขาอดทนกับเขามาตลอดเฝ้ารอกับเขามานานแสนนานแล้ว ให้โอกาสเขามาตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าให้คุณอดทนกับความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะครับพยายามอดทนพยายามเหมือนกับ ต่อสู้กับมันให้ถึงที่สุดถ้าเกิดเรายังรักใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดเรายังเชื่อว่าคนคนนี้ยังเป็นเนื้อคู่ยังกลับมาเป็นครอบครัวกันเนี่ยขอให้คุณเฝ้ารอเขาถึงที่สุดเหมือนกับ6เดือนถึง1ปีแหละแต่เกิด6เดือนถึง1ปีแล้วเขาไม่กลับมาเลย นะครับเขาไปหลงคนอื่นปุ๊บเนี่ย เราก็อดทนซะกับความเจ็บปวดที่มันผ่านพ้นไปและทำความสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ให้มันดีกว่าเดิมนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ